สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องครับมาดู เฉินหลงนะครับ ออกจาก บ่อว่าจะไหวหรือเปล่าครับ คันนี้195ครับ FN 527 6D 16ครับ อ่ะโกเบโก้ SK 200 Super ครับทำการตักให้ เอามาดูว่าจะไหวไหม เมื่อกี้220ติดนะครับ อยู่ตรงนี้แหละ ดินเปียกครับ หนัก เตรียมตัวเตรียมใจวะ <laughs> สังเกตดูกระจกเขานะครับเนี่ย มีทุกอย่างยกเว้นอนาคตครับ เราก็เลยตั้ง ฉายาให้นะครับ เอา รอดไหม โอ้ พุ่งออกเลยครับนี่ ยานบ่รอด <laughs> เอานั้นนภัสเบิ้งไว้ เอา M6 มาปล่อยพลังหน่อย โอ้ตรงนั้นก็อ่อนแล้วครับ ดินน่วมหมดแล้ว ข้างล่างเปียกครับ เอามาดู220ครับ 6D 16 เทอร์โบ เอารอรถขุดครับ แต่งทางหน่อยนึง โอ้ รถเปล่ายังฝืดครับ ฝั่งนู้นจะจมกว่าฝั่งนี้นะแต่ว่าเรา กลัวมันย้อนแสงครับก็เลยเอาฝั่งนี้ดีกว่านะ นี่นะครับเวลา <coughs> ไอ้ ถ่ายคลิปมันไม่ดีตรงนี้แหละนะครับ ฝั่งไหนที่ย้อนแสงเนี่ยจะจม แล้วก็ท่อก็อยู่ฝั่งนั้นพอดีครับ ท่อรถ นะ เน้นคุณภาพของคลิปเนาะ กับมาดำ ท่อแก๊ปดำนี่โอ้ ลายธงชาติอังกฤษครับ ลายยอดนิยมอีกลายหนึ่งก็ว่าได้ครับรถอู่ที่เขาบิ้วรถ ก็จะนิยมครับทำเป็นลาย ธงอังกฤษนะครับ เอามาดูพลัง FN 527S นะครับ มีลมมาหน่อยนึงนะครับก็ต้องขออภัยถ้ามีเสียงลมรบกวนนะครับ วันนี้เราไม่ได้บล็อกลมเลย เอาเต็มๆครับ วิธีการบล็อกลมก็เราก็จะคล้องแมสไว้ครับ <laughs> นั่นคือกันลมได้ในระดับหนึ่งนะครับ มาดูครับ โอ้ ไถดินเลย ไม่รอดครับ เกาะท้ายวะ ไม่ไหวครับ อ่ะ ต้องขึ้นไปช่วยเหลือครับ ดินแห้งไม่มีนะครับ มีแต่ดินเปียกล้วนๆ ฝั่งนู้นจมเยอะกว่าฝั่งนี้ครับ ดันดัก โอ้ไปแล้วครับ โอ้ปีนล่องเลย เอา มาชมหลงเทอร์โบอีกคันหนึ่งครับ มีทุกอย่างยกเว้นหน้ารถก็กลับมาแล้วแรงน้อยกว่าเขาดินั่น อาศัยว่าพุ่ง เอา ไปมา โอ้ยืนตักอยู่นี่เลยครับ เขาบอกว่าขออภัยในบางลีลา5 เกียร์ครับ10 speed โอ้ถ้ามี10 เกียร์ ถ้ามี10 เกียร์น่าจะเป็น20 speed ครับ <laughs> ซัมมี่สโลในโตครับ โอ้ยออกง่ายสบายหายห่วงแล้วบัดนี้ เขาจมไปคันแรกครับคันนี้ก่อนนี้เขาจะวนมา ก่อนที่เราจะถ่าย <laughs> ขุดออกเลยครับ ฝากพี่น้องกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ ยางดีสโตนนะครับนี่ โอ้ มีทั้งไฟสโตนก็มี หลายคนบอกว่าใช้ดีครับไฟสโตนมันก็ใช้ดีหมดแล้วผมว่า เดี๋ยวแต่ผู้ใส่บางคนก็ว่ากินขอบแน่อันนั้นแน่วางสีเด้บ่คือกันเด้ ผู้หนึ่งว่าดีสโตนดีผู้หนึ่งก็ว่า บ่ดีเด้ สู่ไฟสโตนบ่ได้วายไปอีกเด้ โอ้ไปแล้ว โอ้ <laughs> รุ่นน้ำเด็บพุ่งย่างเดียวครับเนี่ย ชมต่อคลิปหน้าครับ กดติดตามด้วย